สวัสดีครับ พี่ๆนาๆทุกคน ผม Bao-young จากช่อง เกษตรกรโคกสีสุขลูกอิสานครับ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตฟักทองกำลังได้อายุห้าสิบ ห้าสิบห้ามื้อครับห้าสิบห้าวัน นี่ครับ กำลังเริ่มอัดปุ๋ยอัดฝุ่นแล้วครับ ก็สิประมาณนี้ครับผสมแล้ว หน่วยเพิ่น นี่ครับ ก็ ลูกก็สิประมาณนี้แหละครับ น่าจะกำลังซ้ำไอ้ข้าวน้ำหอม ลูกข้าวน้ำหอมครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เริ่มต่อไปก็สิใส่ ใส่ปุ๋ยสูตร ของผมใส่ก็ สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดครับ ปุ๋ยที่ผมใส่ของเรือใบ ยาละ จะประมาณนี้ครับ ฟักทอง หลังจากผสมแล้วผมก็ผสมแล้วได้ อาทิตย์หนึ่งแล้วครับอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับประมาณ นี้ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ตัด ตัดเอาหน่วย เอา ลูกหน่อยๆเพิ่น ไปขายครับ นี่ครับ ฟักทอง ทองอำไพสี่สองหก อายุห้าสิบห้าวันห้าสิบหกวัน ก็เริ่ม บางบางบาง บางหน่วยผมก็ที่ได้เอาออกเอาถิ่มอีกอยู่ครับตัดออกอีกอยู่เพราะว่า ผมผสมเพื่อนะบางบางหน่วยผมก็ ผมผสมไปสองสองหน่วยน้ำกันครับ สองเครือเพื่อมันบ่ติด เพื่อมันติด ก็มีครับ เพื่อไว้เพราะว่ามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราผสมเราต้องเราต้องเผื่อไว้นำ นี่ก็ตัดแต่งไปแล้วได้ครับนี่มันมันมันยังหกคือเก่า นี่ ประมาณนี้แหละครับ เริ่มแต่งเครือแต่งงาไปนํครับตัดออกหน่วยงาใดตัดยอดจิ้มน้ำ ยอดเฮาเฮาบ่เอาแล้วเฮาตัดยอดทิ่ม นี่คือจังสีเฮาต้องเอาออกครับ เอาไว้เพิ่นก็จะแย่งอาหารหมู่ เก็บออกเอาไปขายได้กิโลละสิบบาทครับนี่ ไอ้ลูกเล็กๆน้อยๆเพิ่นนี่ครับ จริงๆเพิ่นจะให้มีบ่ให้เก็บตอนดอกบ่ทันบานครับแต่ว่าผมบ่มีเวลาผมอยากยัง อยากเวียกหลายอย่าง จักงานไปไถนาแหน่จัก ไปดันดินน้ำรถดำเขาเนี่ยครับ แล้วก็งานประจำผมก็มี มีแม่ผมเฮ็ดอยู่ผู้เดียว มันเลยบ่ทัน แม่กับพ่อผมเฮ็ด คือจังสีเขาต้องเอาออกครับเอาไว้มันกะ เอาไว้เพิ่นก็สิแย่งอาหารแย่งอาหารหมู่ ครับ ตรงนี้เนี่ยมันบ่ค่อยงามปานใดเพราะว่าหน้าดินผม ผมไล่ลงไปใส่ผุนเบิด ไอ้ตะกี้มันมันโขกมันโนนมันสูงเฮ็ดเขาบ่งามครับ เก็บลูก น้อยๆน้อยๆเพิ่นนี่ไปออกครับเอาออก เอาไปลวกกินแซ่บนะครับใส่ออมใส่หยังก็แซ่บ นี่แม่ค้าเพิ่นซื้อ กิโลสิบบาท หน่อยๆนี่ครับ กับยอดอ่อนดอกอ่อน จะประมาณนี้นะครับ นี่คือจังสีครับ ต้องเอาออกเอาออกลูกนึง <laughs> ตัวนี้ม้วนม้วนม้วนนี่ถมเก็บตกนี่คือคือสองลูกนี่ครับ ต้องเอาออกลูกนึงครับนี่ลูกนี้กับลูกนี้ต้องเอาต้องเลือกไว้ แต่ว่าผม ผมจะเอาลูกนี้ออกครับเอาลูกนี้ออก เสียดายก็ต้องเอาออกครับ เอาไว้บ่ได้ นี่ เพราะว่า เราจะเอาไว้ลูกเดียว ตัวหนึ่งเครือครับต้องเอาออก เก็บตกอีกแล้วครับ นี่ที่เป็นวางๆนี่เพิ่นเป็นลูกนะครับผมลกถิ่มเพราะว่า แม่นเอาไว้เพิ่นก็กินอาหารหมู่ซื่อแต่ว่าเขาสิบ่มีหน่วยให้เฮานะเป็นลูกแบบใบกูดๆใบหยิกๆใบจังๆบ่มีหน่วย หน่วยสมบูรณ์มันก็จะประมาณนี้ครับ สมบูรณ์ ก็มี เอฟ ซี เพิ่นถามมาเพิ่นมาเบิ่งท่านผู้ชมท่านหนึ่งเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นว่า บ่คุ้มผ้าบ่ผมผมแต่ว่าคุ้มได้ก็ดีครับแต่ว่าผมหน้าแล้งผมจะบ่คุ้ม ถ้าปลูกช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคุ้มผ้าน่ะดีครับ ไอ้ช่วง ช่วงหน้าแล้งนี่ผมจะบ่คุ้มผมผมว่ามันคุ้มไปมันก็บ่เกิดประโยชน์ถ้าบ่น้ำดีบ่ดีผ้าน่ะมันจะร้อนไอ้ทำให้ลวกเครือเฮาให้เครือเฮามันร้อนนะครับเครือเครือ ฟักทองเฮามันจะร้อนมันจะลวกอาจจะขาดจะกิ้ว บ่สมบูรณ์ครับ คุณแม่ผมกำลังแต่งอยู่ครับ นี่ นี่ครับคือจังสีแหละ มันนี่เก็บไปขายครับนี่ ยอดอ่อน นี่ดอกอ่อนจังสีนี่ครับโลสิบบาทสวยๆเลยครับ สวยๆเลย อ่อนๆหอมๆ นี่เดี๋ยวเครื่องนี่นะครับกำลังแต่งแต่งอีกแต่งไป นี่รอบสามครับ <laughs> มันงามโพด รอบสามอาจจะเป็นน้ำปุ๋ยใส่ปุ๋ยได้กับประจัก คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่นานาพี่ๆนานาน้องๆพ่อๆแม่ๆที่เขามารับชมก็ฝากกดไลค์ให้แน่ครับคอมเมนต์ให้แน่ถามมาติดตาม ดูแลกัน ต่างคนต่างศึกษาไปนำกันครับสำหรับมือใหม่ผมกำลังเฮ็ดเป็นฤดูกาลที่สองมันก็อาจจะบ่ ทันคล่องปานใดครับ ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ